ลาก่อยเพลย์สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ7ตัวตัวนี้แข็งแกร่งที่สุดในโลกของเกนชินอิม a พกสู้กันทีมีโลกพังแน่นอนเนื่องจากภายในเนื้อเนึ่งของเกนชินนั้นก็จะมีระดับตัวตนพิเศษที่เหนือกว่าคนปกติทั่วไปอยู่มากมายและมีอยู่หลายฝักหลายฝ่ายหลายกลุ่มโดยที่ถ้าลองเอามาสู้กันจริงก็มองไม่ออกเลยว่าฝ่ายเหนือจะเป็นฝ่ายชนะคลิปนี้ก็เลยไม่ใช่การจัดอันับแต่อย่างใดเนื่องจากมาค่าดาวสกิลพลังค่อนข้างยากจริงๆเพราะเจ้ตนแต่ละกลุ่มที่จะว่าเนี่ยมีพลังเยอะเวอร์มากๆนะฮะ เอาเป็นว่าดูเพื่อเป็นข้อมูลหรือถ้าใครคิดว่าลำดับความแข็งแกร่งเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยและเนื้อหาในคลิปนี้บางส่วนก็อาจจะไม่ได้ถูกต้อง100%นะเพราะว่าข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาเลยนะและชื่อเฉพาะบางชื่อเนี่ยก็อ่านยากมากด้วยเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจรยารณญาณในการรับชมนะครับผมและก็ตามมาดูกันดีกว่าว่าเจ็ดตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของเกนชินมีอะไรบ้างนะแต่ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่องและกดกรเดิ่งถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้จากเกมเกนชินแพ็คและ้องไพล์ซ่าเร็วนะครับก็สุดท้าย ฝากผู้สับสนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวครับโกลเด้นเติมเกมเติมเกมเกมซีนิเพ็ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่นสามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติมเกมซินิเพ็บนเว็บเร็วสุดๆใช้แค่เลขไอดียเกมชินเซอร์เวอร์และชื่อตัวละครตลอด24ชั่วโมงพร้อมบ,บริการเติมเกมมากมายเติมได้เติมดีเติมทุกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกมและยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะมาเริ่มวันที่ประเภทแรกก็คือเทพเจ้าหรืออาร์คอนนั่นเอง คือไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะหลายคนอาจจะเข้าใจาว่าพลังของเทพแต่ละคน,นะอยู่ที่โนซิสซึ่งเราบอกอย่างนี้ก่อนว่าพลังของโนซิสก็ส่วนหนึ่งพลังของตัวเทพเองก็อีกส่วนหนึ่งนะต้องแยกกันคือที่เช้โนสิสด้วยเนี่ยพนะลังมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกเทพ,พเจ้าหนี่ยก็คือเทพเจ้าประจําเหมือนนั่นเองเช่นจงหลีไรเดนซึ่งสองคนที่ให้ตัวอย่างไปเนะี่ยขึ้นมาเป็นเทพได้คือเช้พลังตัวเองล้วนๆตอนนั้นยังไม่มีโนสิสเลยนะหรือเทพแต่ละคนเนะี่ยก็ไม่ได้ถนัดการต่อสู้ทุกคนจงหลีไรเดนเนี่ยจะเด <c oughs> <ๆ S 2> ถ้าเทียบกันก็อาจจะมีพลังแห่งการต่อสู้ไม่เท่า2คนแน่นะครับซึ่งแมตเตเวนตีเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในเทพรุ่นแรกเลยนะและเป็นเทพที่เก่าแก่ที่สุดเลยด้วย3คนหลังเนี่ยก็ไม่ถนัดการต่อสู้ที่ใช้กำลังแต่ถ้า้พูดถึงพลังในด้านการสนับสนุนสมงคนนี้ก็น่าจะเทพมากถึงแม้คนหนึ่งจะไม่อยู่แล้วก็ตามสายต่อสู้ในพลังเอากล้ามเนื้อชนเนี่ยท่าที่เห็นตอนนี้ก็มี2คนที่บอกไปด้วยกันคือไรเดนและจงหลีที่เป็นสายต่อสู้จริงๆส่วนุวกรรมความแข็งแกร่งเนี่ยก็ย้อนไปดูคลิปมร,รมกสุาด,นะด,ดวงวพร รวมพลังกันสู้จะเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งมากๆเป็นหนึ่งในตัวแปรสาคัญของโลกแท้เวทเลยนะฮะแต่เหล่าเทพก็ไม่ใช่ตัวตนที่อยากทำอะไรก็ทาได้นะเพราะคนที่คอยมอบคำสั่งให้กับเหล่าเทพอีกทีก็คือเซเลสเทียนนั่นเองถ้าใครที่เคยดูวันพีซจะเข้าใจว,ว่าเซเลสเทียเนี่ยมันจะคล้ายๆกับร,รัฐบาลโลกเลยส่วนเหล่าเจ็ดเทพเมืองเนี่ยก็เปรียบเสม,มือนเจ็ดเทพจนสลับประมาณเนี้ยก็คือเหมือนคอยทําตามคําสั่งของรัฐบาลโลกอีกทีหนึ่งแต่ก็มีเทพบางคนที่การจะคิดจะลบล้างระบบเซเลสเทียก็คือซาลิซ่าหรือเทพน้ําแข็งนั่นเองนะ ก็ต้องรอดูันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งก็เชื่อมโยงมาที่กลุ่มที่2ประเภทที่2ในคลิปนี้ก็คือ The Eleven Harbingers หรือผู้บริหารฟาตุยทั้ง11คนนั่นเองเป็นองค์กรที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของราชินีซาริซาหรือเทพน้ําแข็งโดยด้วยความแข็งแกร่งของผู้บริหารทั้ง11เดคนนี้เนี่ยนอกจากมาจากพลังส่วนตัวแล้วยังได้รับการเสริมพลังจากเนธมานหรือดิลูชันที่ราชินีซารุซาได้มอบให้ซึ่งทําให้มีพลังมากกว่าผู้ถือครองวิชันทั่วไปโดยผู้บริหารแต่ละคนเนี่่ะก,กกกกแงงงงงเเขตตาาารปรปปคออออลลมํลััๆ็นว แล้วความแข็งแกร่งนั้นเนี่ยก็ถูกจัดตามลำดับเลยอย่างเช่นชายระดับ11ก็คืออ่อนสุดธรรมดาผู้บริหารทั้งหมดนะแต่แน่นอนแม้จะเป็นอันดับล่างสุดของผู้บริหารฟาตุยเนี่ยเทียบกับตัวละครตัวอื่นที่มีวิชั่นเนี่ยชายก็ถือว่าเหนือกว่าระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าสู้กับเทพมันก็คือไม่ไหวนะและระดับอื่นๆเนี่ยก็คือว่าไม่น่าไหวเช่นกันแต่ข้อมูลในเกมบอกไว้ว่าตัวตึงจริงๆนี่พอไปวัดกับระดับเทพได้เลยเนี่ยก็คือ3อันดับท็อปของผู้บริหารฟาตุยนั่นเองนะฮะซึ่งเราย้วด ครที่ไม่เคยดูเนี่ยก็ลองไปย้อนดูแบบเต็มๆได้นะฮะซึ่งสามรับท้องม,มีใครบ้างระดับที่3ก็ได้แก่น้องโคลัมบีนาเรียกว่าน้องพรดูหน้าตาเด็กๆนะแต่ว่าอายุจริงอาจจะเยอะก็ได้นะเกมนี้นี่ดูอายุจากหน้าตาไม่ได้เลยซึ่งคนนี้เนี่ยจาคําบอกเล่าของเพื่อนๆเ,เนี่ยคือตัวอันตรายสุดๆคาดเอาอะไรไม่ได้เลยนะเป็นผ่าพันธุ์พิเศษก็ได้เหมือนกันนะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะข้อมูลน้อยมากนะเราจะเหมือนเป็นนางฟ้าก็ได้ถ้าดูจากการแต่งกายซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเนี่ยรอข้อมูลสุดๆไปเลยนนะททีีี้ออััดบ่2ก็คืตร คนนี้ไม่ไดพูดอะไรมากมายถึงกับสามารถขู่เนฮิดะได้วิกรรมเยอะสุดๆนะฮะแล้วก็อันดับแรกก็คือ Cap นะคาปิเาโน่นะคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อมูลดีเดียวอยู่ระดับที่1แต่เป็นการคาดเดาเพราะจากคำบอกเล่าของวากะหัวหน้ากองสเปนโฟเนี่ยบอกไว้ว่าคาปิเาโน่เนี่ยสามารถใช้สีเทียนสังหารลูนกายได้เลยทีเดียวนะโอ้โหถือว่าพลังเวอร์มากก็นี่แหละคือกลุ่มผู้บริหารฟาตุยซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าลำดับที่หนึ่งสองสามจะมีบทตอนไหนแล้วเราจะได้เห็นพวกเขาเนะี่ยโชว์พ,วพลังอะไรอีกบ้างนะฮะทีนี้ กลุ่มที่สาเนะี่ยต้องพูดถึงคนนี้ก่อนเลยนะเพราะเป็นกลุ่มคนพิเศษเหมือนกันนะสู้กับ2กลุ่มแรกพอได้ด้วยนะก็คือทราวเวลเลอร์ผู้มาเยือนหรือตัวละครหลักของเรานั่นเองนะแต่ว่าแต่ว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยไม่ได้เป็นทราวเวลเลอร์เพียงคนเดียวถูกไหมคือกลุ่มผู้มาเยือนเนี่ยเป็นเหมือนกลุ่มที่มาเยอนทวีปเนี่ยมาจากนอกโลกแล้วจะเป็นเอเลียก็ได้อยนน่างเช่นตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เข้ามาคนเดียวแต่เรามี2คนคือมีน้องเรามาด้วยแล้วก็เหมือนโดนเจ้าถิ่นเนี่ยตบไปทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ คนที่หลงเข้ามาจากน้องโลกไม่ได้มีแค่เราและน้องเราด้วยแต่มีมาก่อนน้านี้ถึง3คนด้วยกันซึ่งตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่4เ,เรื่องความแข่งแร่งเนี่ยมันพูดเลยมากนับจากตัวเราได้เลยเพราะเราเนี่ยเคยสู้กับเทพเคยสู้กับสัตว์อสูรสู้กับผู้บริหารฟาตุยสู้กับพวกอบิคือบตบมัหมดแล้วนะก็เป็นหนึ่งในตัวตัวและตัวแปรที่สำคัญมากๆของโลกแทลเวดซึ่งก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมเซเลสเทียถึงปล่อยให้นักเดินทางเนี่ยเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกขนาดนี้นะเพราะถ้าเป็นผู้มยคนอื่นๆหรือถ้ามันดูมีพลังอออาาาานนนนจจบบงงงงยย่่ทีีีะะสสััคคลกกกกกรรรรปปขโ้้เเ็ถู ไม่ปล่อยให้ไปก่อความวุ่นวายขนาดนี้ไปต่อที่กลุ่มที่4นะก็คือกลุ่มที่เหมือนจะมาจากอบิสแบบแปลกๆเพิ่งโผล่มาหลังๆของเกมนี่แหละก็คืออาจารย์สเกิร์กและเซอร์เทโลกีนะฮนะสเกิร์กเนี่ยเป็นอาจารย์ของชายส่วนเซนะอร์เทโลกีเนี่ยตามข้อมูลคือเป็นอาจารย์ของสเกิร์กอีกทีหนึ่งเป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในอีกมิติหนึ่งที่นอกเหนือจากแทวเวอรก็คือมิติอบิสนั่นเองซึ่งสเกิร์กเนี่ยโผล่มาครั้งแรกในตอนท้ายของเควสเรื่องฟอนเทนเลยบางคนที่ยังเล่นไม่ถึงเนะี่ยอาจจะงงงวว่่่าาาามจกกกไหนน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 นะ็คือใอใตททีีเนะูเเเเดดัันะ้ิย ได้เข้ามาในมิติของน้าทะเลบางพาการแลนะได้เข้าต่อสู้กับนาวาลที่กินกินพลังของน้ําทะเลบามพการไปหลังจากปราบมันได้สเกิร์กก็จะปรากฏตัวพร้อมกับชายที่หมดสติไปหลังจากนั้นเนะี่ยสเกิร์กครับก็ทําการเก็บมังกรเอ,อ้ยไม่ใช,ไใช่ไม่ใช่มังกรเก็บปลาวานโดยบีบอัดตัวปลาวานจนกลายเป็นก้อนกลมๆแบบง่ายๆชิวๆด้วยนะก่อนที่เธอจะโยนมันเข้าไปนในร้อยแยกของมิติเพราะว่าธนาเกลียซึ่งเห็นแค่นี้เนี่ยก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับตัวละครตัวนี้คืออาจารย์สเกิร์กนะฮะซึ่ รอตั้งนาต่างๆรอมากๆว่าจะมาเมื่อไหรส่วนตัวตนของเซอร์เตโลกิเนี่ยจากที่สเกิร์ตเล่าไว้เธอบอกว่าเซอร์เตโลกีเนี่ยเป็นคนที่คล้ายๆกับพวกสมาคมแม่มดที่พยายามแสวงหาความสมบูรณ์แบบบางอย่างซึ่งต้องเป็นคนยังไงครับถึงสามารถนําปาวานที่แบบอารมณ์ว่าปาวานผ่ามิติได้นะเอาไปเป็นสัตว์เลี้ยงนะโอ้โหแลวเกือบทำเมืองเขาล่มสลายทั้งเมืองนะขณะที่นิวเวเลตอ่ะที่โอ้โหสเกิร์พลังสูงมากยังตึงมือที่ต้องร่วมมือกับเราในการสู้กับไอ้ปาวานเนี่ย แต่พี่สเต,ตโลกินะ่ะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงอะส่วนพี่สเกิร์นี่ก็ม้วนเข้าไปง่ายๆเลยโอ้โหกลุ่มนี้เนี่ยดูแลแข็งแกร่งมากแน่ๆแต่ว่าข้อมูลไม่เยอะพูดมากไม่นานนะแต่คือเก่งแน่นอนดีไม่ดีแบบเก่งกว่าที่พูดมาทั้งหมดเลยนะต่อไปมาถึงกลุ่มที่5นะประเภทที่5ของเราก็คือสมาคมแม่มดเฮกเซนเซเคิลนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่โอ้โหความลึกลับสูงมากและโผล่มาเรื่อยๆด้วยนะเป็นสมาคมที่ก่อตั้งมาเพื่อศึกษาอะไรบางอย่างและไม่เก่งโกจาระไรเลยแม้แต่เหล่าทวยเทพโดยมีสมาชิกกกหลัั8คนนด้วย แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยสียชีวิตไปแล้ว2คนเลขสองคนเนี่ยยังไม่ทราบชื่อแต่ที่มีข้อมูลแน่ๆแล้วเนี่ยและมีชีวิตอยู่ด้วยนะตอนนี้มี4คนด้วยกันนะครับคนแรกเนี่ยก็คืออลิสแม่น้องครีนนั่นเองคนนี้เนี่ยน่าจะรู้จักอดีตภาิยรกร,รมเยอะและมีเสียงภาพมาแล้วด้วยนะเธอเป็นนักวิาจารณ์ภัยชื่อดังและเป็นผู้เขียนหนังสือท่องเที่ยวทวีปแท่เวัดและนอกจากนี้เคยยังเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุมืออาชีพที่ชื่นชอบการทําระเบิดอีกด้วยนะอ่าซึ่งอลิสเอยก็เป็นเผ่าพันธุ์พิเศษที่มี แล้วก็มีข้อเสนอทีถามว่าอลิสเป็นคนที่มาจากนอกโลกเช่นเดียวกันกับนักเดินทางด้วยเพราะเธอมีความรู้มากมายที่คนส่วนใหญ่ในทวีปแท้แหวนไม่รู้จักเรื่องความเก่งไม่ต้องพูดถึงนะลูกขนาดนี้แม่จะขนาดไหนโอ้โหวิลกรรมมหาสรจย์เยอะมากนะแบบสร้างเกาะให้เคลียอะไรอย่างเงี้ยน,นะทีนี้แม่มาคนที่2นะั่นก็คือเรนดอเตอร์หรือโกนั่นเองเป็นนักวิจัยหญิงจากอาณาจักรแคนเรียเป็นคนสร้างอาร์เบโดและดูดินขึ้นมา คือสร้างสิ่งมีชีวิตเยอะแยะหลายต่อหลายประเภทมากๆเป็นคนที่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อความสมบูรณ์แบบบางอย่างและปัจจุบันนี้ก็ได้หายสับสนไปนะครับหลังจากไปค้นพบอนิีสารชิ้นหนึ่งซึ่งวิทยกรรมเยอะมากเช่นกันสำหรับคนนี้นะลองไปย้อนดูในคลิป,ปอื่นๆได้นะครับทีนี้แม้บางคนที่3ามเยก็คือบาบลอสหรืออาจารย์ของโมนาน,นั่นเองเป็นหหนแหงดงด่งดวงดาวผู้ทรงพลังที่สุดโดยโมนานเนี่ยก็จะเรียกแทนเธอคนนี้ว่ายายแก่นะฮะเรียกอาจารย์แบบนี้นะแล้วก็คนสุดท้ายที่มีข้อมูลมาตอนนี้คือชื่อนิโคเป็นคนทค เวลามีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะี่ยเธอจะรู้ได้ทันทีเลยแล้วคนนี้ก็มีเสียงภาคออกมาแล้วเช่นกันถ้าใครยังจําได้ตอนที่วอนเดอร์เนี่ยพยายามเข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลตัวเองในเออร์เมนซูนิโคเนี่ยก็รับรู้เรื่องนี้ได้และได้มาคุยกับนัดเดินทางตอนท้ายในยเรื่องด้วยนะครับและในเนื้อเรื่องของเมืองฟอนเทนเนี่ยบทที่4ชฉากที่5เราจะได้คุยกับคุณนิโคนี้ด้วยนะ จากคำพูดที่ได้คุยกันในนิโคก็เหมือนจะมาบอกใบ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับฟอนเทนให้กับเราในตอนนั้นซึ่งสิ่งที่บอกเนี่ยมันเป็นกานจริงๆเลยตอนที่ปากชันนเดินทางเนี่ยก็กินน้ําชาแบบไม่มีตัวตนมาด้วยนะมาแค่เสียงซึ่งไม่รู้เลยว่าทําได้ยังไงทุกคนเนี่ยที่เล่ามาวินกรรมคั้วย่ธรรมดานะและคาดดาวพลังยากมากด้วยจากคำพูดของสกาเลที่เป็น NPC ในกิจกรรมวิมบลูมพูดได้ว่าสมาคมแม่มดเฮย์เซนสเกลเนี่ยเป็นกลุ่มผู้หญิงที่กุมอํานาจชะตาของโลกใบนี้ไว้โอ้โหบอกเลยไม่ธรรมดาแแนนนนนนน่่่่่่ออออะลลลลล้้ววกกกกุุมมมมมีเเเเเยยยคาาืืดูหไไไฝฝัรป็ขง ก็รอดูเลยว่าจะมีเนื้อเรื่องเฉพาะอะไรออกมารือเปล่าไปต่อที่กลุ่มที่6ก็คือเซเว่นเซอร์ดนหรือว่าราชามังกรธาตุทั้ง7ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเก่าซึ่งมีชีวิตธาตุที่มีตั้งแต่สมัยโบราณที่มีชื่อออกมาแล้วเนี่ยได้แก่1คืออาเพปนะฮะมังกรโบราณธาตุไม้ตัวนี้เราเคยเห็นนะในเ,เคืเนื้อเรื่องของนาเฮดะบทที่2นะครับแล้วก็2ชื่อเนบลุงนะหรืออ่านว่าเนบลุงนะฮะมังกรตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในสงครามยิ่งชิงล้มไปเก่าเลยก็ว่าได้ แต่จากปากของอปเปปที่เล่ามาคือคุณเนบลุงเนี่ยได้ตายไปแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวที่3นะอันนี้เรารู้จักอันนี้ก็คือนิวเลตราชามกร,ร,กรมารีที่เป็นตัวตนที่จุติขึ้นมาใหม่ในร่างของมนุษย์นั่นเองก่อนจกโฟอกาลอสชวนมาอยู่ฟอนเทนนะประวัติของราชามกร,รทั้งเจ็ดคร่าวๆก็คือพวกมันเนี่ยเป็นตัวตนที่เคยปกครองโลกใบเก่าก่อนจะมาเป็นทวีปแถบในปัจจุบันเรียกง,ง่ายๆคือเป็นพระเจ้าของโลกใบเก่านั่นเองในสมัยก่อนเนี่ยราชามกรทั้ง7ก็ปกครองดินแดนของตัวเองอาจจะคล้ายๆกับปัจจุบันน ราชามังกรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นเทพอาคอนแทนที่นีกม,ม,มาเปลียนไมได้ไงล่ะเพราะสิ่งที่เรียกว่า p r i m โมเน One หรือ f ฟนสและเงาทั้ง4นั่นเองที่ปรากฏตัวขึ้นมาบนโลกใบเก่าที่เราจะพูดในกลุ่มสุดท้ายเลยนะซึ่งก็ทําให้เกิดสงครามที่แย่งชิงอาํานาจกันขึ้นระหว่างกลุ่มมังกรเนี่ยกับกลุ่มถัดไปคือกลุ่มเฟนส์กับเงาทั้ง4หลังจากการต่อสู้อันยาวนา,นานเนี่ยกลุ่มมังกรแพ้นะแล้วพอเราราชามังกรทั้ง7พ่ายแพ้นะ พลัง,งพวกมันก็ถูกทํามาเป็นโนสิตท,ทั้ง7ทาน,นั่นเองก่อนที่จะถูกสมม่งมอบให้กับเหล่าเทพทั้ง7ในเวลาต่อมาถามว่าสเกลพลังของราชามากกังกรทั้ง7มันเยอะขนาดไหนก็อ้างอิงจากพลังของพี่นิวเลยเป็นหลักแล้วกันเพราะเห็นชัดสุดแล้วนะครับพี่นิวในฐานะราชามังกรวาดีไม่ได้มีพลังในการควบคุมทนามเท่านั้นนะแต่ยังเคยเป็นผู้ปกครองทะเลนั้งเดิมอีกด้วยก่อนที่สิ่งมีชีวิตจากต่างโลกจะถูกสร้างขึ้นสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองทั้งหมดบนโลกใบนี้มีต้นกำเนิดมาจากทะเลบำพาการมังกรวาลีเนี่ย พูดได้เหมือนว่าเป็นเหมือนเทพแห่งชีวิตดั้งเดิมเลยแหละของโลกใบนี้เลยทีเดียวคือชีวิตทุกอย่างเลยนะั้นสามารถสร้างได้หมดเลยนะแล้วตอนท้ายของเนื้อเรื่องเมนะืองฟอนเทนน่ะพี่นิวเด็กก็ได้นําพลังหนึ่งในเจของโลกกลับมาแล้วที่ตัวเขาเองและได้ทําการสร้างพลังตําแหน่งของมังกรที่สมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ซึ่งบอกเลยว่าดูจากพลังพี่นิวเดนเน่ยพลังของลำมาังกรที่เหลือเวอร์มากอย่างแน่นอนและจากการที่ทําสงครามกับเฟนซ์มายาวถึง40ปีกว่าเขาจะเอาลงเนี่ยเรียกว่าพลังของแต่ละฝ่ายเนี่ยเวอร์มากโลกเก่าในตอนนั้นแทบจะพังเลยีดยวนนัไไม่ไ่้้งาๆอ ซึ่งก็พาเรามาถึงประเภทสุดท้ายกลุ่มชนะคิมนี้ก็คือกลุ่มของเฟนส์และเงาทั้ง4นั่นเองนะใครที่ไม่รู้เนี่ยเฟนส์เนี่ยจะได้เรียกว่าเป็นราฐประหองเกนชินก็ว่าได้นะเพราะเขาเป็นคนที่สร้างทวีปนี้ขึ้นมาเลยนะเป็นผู้มาเยือนคนแรกของโลกแทเวสซึ่งโลกในตอนนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าโลกเก่าที่ราช้มงกรทั้งเจนะ็ดปกครองมาก่อนเขาเหมือนเป็นผู้มาเยือนคนแรกจากนอกโลกคล้ายๆกันด้านในทางนี้แหละนะจากข้อมูลที่มีเนี่ยเฟนส์ ence, หรือราชาองค์แรกผู้นั้นเนี่ยเขามีปีกสมมกุมรศีะถกาาเนจจกไข่ับมแนนีุระรือสตตรีแ่หาก้างโลก ก็จำเป็นต้องทุบเปลือกไข่ให้แตกเฟนส์ Friends, กับเชฟเปลือกไข่เนี่ยสร้างพรมแดนระหว่างจักราวาลและพิภพเล็กๆของโลกซึ่งจากตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นที่มาของท้องฟ้าของเทเวสท,ที่เขาบอกเป็นของปลอมนั่นเองนะฮะซึ่ง Friends, เฟนส์ในตอนที่มาเยือนโลกเก่าเขาก็ได้เปิดฉากต่อสู้กับเราราชามังกรทั้ง7ที่น่าสะพึงกลัวต่อสู้กันถึง40ปีเลยทีเดียวหลังจากนั้นเนี่ยราชามังกรทั้ง7พ่ายแพ้หมดสิน้นอาณาจักรทั้ง7ยอมสิโลลรลาาสู่สวรรค์จากนั้นบัลลังลก์นิล,ล,กกลันบ ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยเฟนไม่ได้ต่อสู้กับเหล่าราชามังกรเพียงลําพังนะเขาได้เหมือนทําการสร้างเงาที่มีแส,สงสว่างตัวเองขึ้นมาเป็นจำนวนสี่เงาโอ้โหเรียกสมอนได้ด้วยเข้ามาร่วมสู้ด้วยเงาตัวแรกเนี่ยมีชื่อว่าอิสซาร์ดี่พเจ้าแห่งกาลเวลาและสายลมส่วนที่เหลือ3าเงายังไม่ทราบชื่อและเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็โยงไปถึงตัวตนสุดใหอีกคนหนึ่งที่เราเจอมาแล้วนะก็คืออันโนนกอนนั่นเองอันโนนก็อคือใครก็คือที่เราเจอตอนสมัครไอดีเข้ามาในเกมนีนครั้งแรกที่ผนึก เรากับน้องเราไปอะนะอาจจะเป็นหนึ่งในสี่เงาของเฟนเสียหเพราะมีข้อสังเกตอยู่ว่าในสมัยที่เมืองคลเลอารถูกกดทั้งสวนลงโทษเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีลูกบาทลูกบาทคล้ายๆพลังของอานนกอสอยู่ด้วยที่มันเป็นลูกบาทมิติซ้อนๆกๆันอ่ะก็อาจจะเป็นไม่ได้ว่าอนนกอสคือหนึ่งในสี่เงาของเฟนใช่แหละซึ่งโอ้โหหมดเลยว่าตัวตัวในกลุ่มนี้เนี่ยโคตรแข็งแกร่งนะที่สุดอย่างแน่นอนคือคิดดูแค่คว่าสามารถเอาชนะราชม,มาังกรทั้ง7ได้เลยอะ่ะที่เป็นตัวตนของพลัง ที่สูงสุดในโลกเก่าแล้วณขณะพี่นิวเดตพลังยูเวอร์ขนาดนั้นอนะ่ะอันนี้คือเวอร์กว่าน,นั้นอีกนะคาดเดาไม่ได้เลยก็ต้องมาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาของเฟนส์และการรสิสึกข,ของเขาเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงและเนอเ่องเนี่ยจะไปเกี่ยวพันยังไงนะจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือเงียบหายไปเลยนะตั้งแต่นั้นทางมาถึงแทแวัวเนี่ยไม่รู้เลยเกิดอะไรขึ้นมูนซิเลสเทียและตอนนี้เนี่ยก็บอกได้อย่างหนึ่งก็คือโคตรเก่งแน่นอนนะครับองเล็บถ้ามีบทนะและนี่แหละก็คือเจตัวตัวที้แข็งแกร่งทีุ่น่มลกาไห สมรารถที่สุดหรือคิดว่ากลุ่มไหนอ่อนที่สุดก็ลองเรียงลำดับกันมาได้นะนในเรื่องของเกมนี้นะยังมีอีกมากมายที่ยังไม่ถูกปล่อยออกมานะถึงแม้ตอนนี้จะผ่านไป5เมืองแล้วก็ตามหรืออีก2เมืองก็น่าจะสัก2อสปี4ปีเราก็จะได้น่าจะได้ดูดีกว่าบทสรุปของเกม Chin Impact กันนะซึ่งก็รอดูนะจนถึงวันนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อยก,ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะก็หวังว่าจะเพลิดเพลินกันไปกับเรื่องราวต่างๆของเกม c i n Impact และอยากดูทอปิกไหนอีกข,ของเกมนี้ก็คอมเมนต์กัน เท่านี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย